สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี แม่ฟ้าใสนะคะ ได้ดินแล้วนะคะ เบิ่งเล่นน้ำมนต์ลูกๆอยู่ อ่า ตอนนี้หาหาเล่มหญ้าค่ะ <laughs> มวนกุ๊บ บรรยากาศยามเช้านะคะ ยามเช้า เคลียร์หาหยัง เฮ้ย ไอ้ ไอ้ เดี๋ยวเราไปดูอุ้มบุญกันนะคะ อุ้มบุญก็ได้กองดินคือกันเมื่อคืน นอนเล่นเมิดคืน ดินยุบหมด แม่นี่กำลังเอามาวัง ตอน เช้าเนาะค่ะ ม่วนบ่ม่วนบ่เล่นดินฮะ ม่วนบ่อีหล่าม่วนบ่เล่นดิน หากินหยังหากินหญ้า หาเล็มหญ้าแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ย <laughs> นอนโชว์แล้วนอนโชว์แล้ว ม่วนเนาะ รับแล้วรับแล้วรับแล้ว นอนหลับพี่น้อง เด็กหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พูนค่ะคุณนาย คุณนายเอาไว้พูนคุณนาย ผูกไว้ค่ะ ได้เวลารถเล่น ต้องผูก บ่ผูกบ่ได้ เล่มหาหญ้าแล้ว หญ้าติดมากับดินเนาะค่ะ เอ้ย เอาจกเบิ้งจกหาจกหา นายอยากมาแต่มาบ่ได้ถึกผูกแล้วค่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> เบิ่งมือน้อยๆเพิ่นเล็มค่ะ เก็บหากิน แซ่บเนาะ แซ่บบ่ บรรยากาศยามเช้านะคะ แดดกำลังมา ขยะก็เก็บบ่ทันแล้วค่ะ ขยะ ก็ยังรกๆอยู่นะคะ ท่านได้เก็บ อยากกินหญ้าแล้วนี่ อยากกินหญ้าธรรมชาติ เราไปดูคุณนายนะคะ คุณนาย คุณนายอยู่ตำบ่เป็นค่ะ นี่ดาวลาย ดาวลายถึกผูกแล้ว <laughs> ดาวลาย ฮะ เป็นจังไดล่ะเจ้า อยู่บ่ แล่นไล่รถเขาดีนัก <laughs> อันนี้นอนทั้งแท่นเลยค่ะ เออ ถามกันเบิ่ง อืม สิชวนกันไปได้บ่ ฮะ ชวนกันไป ชวนกันไปเที่ยว นี่ เด็กดีเขา เด็กดื้อก็ต้องถึก ถึกผูกจังสิละ ต้องใส่สู่ค่ะ ถ้าเป็น เชือก กัดขาดหมด ต้องเป็นสู่จังสิอยู่ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ สวัสดีค่ะ